สุขสบายดีเนาะพี่น้องมาพบมาพอกับช่องใบลมคนสวน ชาแนล คนเก่าคนเดิมนะพี่น้องเนาะ วันนี้เฮาสิพามา เบิ่งมะพร้าวหรือว่าอัปเดตเบิ่งเนาะหลังจากที่ น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาชมสวนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง หลังจากผ่าน การน้ำท่วมเนาะ มันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง งาม อันนี้เฮาก็หากะใส่ พุ่นเนาะใส่พุ่นคุมหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นเฮาใส่ก็สิเป็นขี้แบ้ งามพี่น้อง สวนเฮาก็ยังพันตัดหญ้าเนาะ หน่อไม้เฮาก็ได้กินหน่อแล้วพี่น้อง หน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ งามเขียวเนาะพี่น้องเนาะ เอาหากะคุมหญ้าใส่พุ่นเนาะ ใหญ่ มาชมต้นมะพร้าวนะพี่น้องเนาะ เอาใส่พุ่นคุมหญ้าหมดแล้วนะพี่น้องเนาะ งามพี่น้อง นี่ก็สิเป็นเบี้ยที่เฮาปลูกไม้เนาะ บอนที่เฮาปลูกแล้วมัน ตายเนาะพี่น้องแล้วเฮาก็ซื้อเบี้ยมาปลูกไม้เนาะ ก็งาม กล้วย มาปลูกพร้าวแซมต้นกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ ต้นกล้วยก็ให้ผลผลิตแล้วพี่น้อง เบี้ยมังหุ่งแล้วตายเนาะพี่น้องเนาะ น้ำท่วม แต่เบี้ยมะพร้าวแล้วรอดเนาะ อันนั้นก็สิเป็นสวนแบเฮาเนาะ ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง โอ้ สูงเลย ปลูกพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาปลูกนี่แม่นอันปีหนึ่งกับ 3 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เบี้ยมะพร้าวเฮานี่ โคนใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ เงาใหญ่ งามๆ พี่น้อง เฮายังบ่ทันมีระบบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาเอาท่อ แก่ท่อมาหดเอาเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดระบบน้ำเนาะ ยังบ่ทันมีเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ก็เป็นหลายเลยพี่น้อง ยังบ่ทันตัดหญ้าให้มันเนาะ อันนั้นก็สิเป็นนาที่เฮาดำเนาะ ไฮ่นี้ละเฮาบ่ได้ดำเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชม เอา สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี